เรือมากกว่า 50 ลำ และเครื่องบินกว่า 20 ลำ ได้หายไปตรงบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 19 บริเวณนี้ได้ถูกบันทึกลงบนแผนที่กระดาษใดๆ และไม่ได้เป็นเขตทางการของแอตแลนติก บริเวณน่านน้ำกว้างใหญ่ไพศาลนี้ตั้งอยู่ไม่ห่างจากชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกา และยังคงเป็นที่น่าหวาดผวาของคนเดินเรือทั้งหลายอยู่ แต่ตัวคุณไม่กลัวสักนิด และต้องการพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรผิดปกติณสถานที่แห่งนี้ คุณล่องเรือไปยังใจกลางสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาด้วยเรือหาปลาลำเล็ก ดับเครื่องยนต์แล้วก็รอ หลายชั่วโมงผ่านไป พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ตกกลางคืนแล้ว คุณกำลังจะกลับเข้าฝั่ง แต่จู่ๆทุกอย่างก็เงียบเชียบเกินปกติ แล้วคุณก็ได้ยินเสียงน้ำกระจาย พอมองออกไปก็เห็นว่ามีปลาหลายร้อยตัวว่ายน้ำขึ้นมาบนผิวน้ำ มีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์บางอย่างทำให้พวกมันกลัว บางอย่างที่มาจากใต้ทะเลลึก วินาทีต่อมาคุณได้สังเกตเห็นดวงตาเบิกโพลงดวงใหญ่ มีหนวดยาวกำลังยื่นออกมาจากเรือ ดูเหมือนว่านี่คือหนึ่งในตำนานสุดสยองแห่งสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่เป็นจริงแล้ว มันคือปลาหมึกตัวเขื่องพยายามจะลากเรือลงก้นทะเล มีเรื่องราวหลายเรื่องเล่าขานว่าปลาหมึกพวกนี้ปรากฏตัวขึ้นนานก่อนที่จะมีตำนานเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเสียอีก หลายศตวรรษมาแล้ว คนเดินเรือจากนอร์เวย์และกรีนแลนด์บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดน่ากลัวในทะเล นั่นก็คือคราเคน ในเรื่องราวเหล่านั้นบอกว่าคราเคนทำลายดาดฟ้าเรือด้วยหนวดยักษ์ แล้วก็ลากเรือลงก้นบึ้งทะเล เราจะมองไม่เห็นการมาถึงของสัตว์ร้ายตัวนี้เลย เพราะว่ามันไม่ได้มาหาเราทางด้านข้าง แต่ว่ามันมาจากข้างใต้ แต่นี่ก็เป็นแค่เรื่องเล่าขาน จนมาถึงศตวรรษที่ 19 นี่แหละ กว่าจะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์บอกว่ามีสัตว์ประหลาดเหล่านี้จริงๆ จะงอยปากของปลาหมึกที่ไม่มีใครรู้จักถูกพบที่ชายฝั่งประเทศเดนมาร์ก ขนาดของจะงอยที่พบมีเส้นผ่านศูนย์กลางราวๆ 7.6 เซนติเมตร ซึ่งมีขนาดเท่าฝ่ามือของคนเลยล่ะ แล้วนั่นก็เป็นการบอกอย่างชัดเจนว่าคราเคนมีจริง และเป็นปลาหมึกยักษ์แบบหนึ่งเท่านั้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็มีการบรรยายรูปพรรณสันฐานของปลาหมึกยักษ์มากกว่า 21 สายพันธุ์ แต่วิดีโออันแรกที่บันทึกเจ้าสัตว์ประหลาดนี้ได้จริงคือในปี 2004 ในน่านน้ำแอตแลนติกเหนือไม่ไกลจากสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา นักชีววิทยาด้านท้องทะเล ใช้วิธีนี้ล่อเจ้าปลาหมึกนี้ออกมาจากก้นบึ้งทะเลลึก สัตว์ประหลาดขนาดใหญ่มีความยาวประมาณ 9.1 เมตรเลยทีเดียว เรียกว่ายาวถึงครึ่งหนึ่งของรถไฟใต้ดิน มันอยู่ดีๆก็ปรากฏขึ้นมาจากความมืดมิดของมหาสมุทรและเข้ามาทำร้ายเหยื่อ โดยเอาหนวดของมันบีบรัดซะเละ หลังจากนั้นก็มีการบันทึกการพบปลาหมึกมากมายทั้งจากภาพถ่ายและวิดีโอ มีปลาหมึกยักษ์ถูกกวาดขึ้นมาบนฝั่ง และว่ายน้ำผ่านเรือไป ตามการบันทึกบางอันก็พบว่าปลาหมึกยักษ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยพบ มีความยาว 18 เมตร และหนักเกือบตัน เนี่ยขนาดเท่ารถเมล์ชนะ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าปลาหมึกยักษ์สามารถตัวยาวได้เกือบ 45.7 เมตร ซึ่งมีขนาดเกือบ 2 เท่าของสนามบาสเกตบอลเลย แต่การมีขนาดใหญ่อย่างเดียวนั้นไม่พอที่จะทำให้เรือจมได้ สิ่งแรกที่ช่วยให้มันทำได้ก็คือผลจากการที่คนตกใจกลัว เพราะว่ามันมาจากความลึกข้างใต้ คนที่อยู่บนดาดฟ้าเรือก็จะไม่เห็น แต่ตัวมันเองน่ะเห็นเรือได้แต่ไกลเลย เพราะตาของมันนี่ใหญ่ที่สุดในโลก ตาข้างเดียวก็มีขนาดเท่าลูกบาสแล้ว สายตาของปลาหมึกยักษ์นั้นเอื้อให้มันเห็นเหยื่อได้จากความมืดมิด ลึกลงไปใต้ทะเลและจากระยะไกล สัตว์ส่วนมากบนโลกของเรามองเห็นแบบนี้ไม่ได้หรอก ดังนั้นปลาหมึกมันก็จะสังเกตเห็นเรือของคุณและคิดว่านี่แหละคืออาหาร มันเข้าใกล้เรือแล้วก็โจมตีด้วยหนวดของมัน ปลาหมึกมีแขนขา8ขา และมีหนวดยาวเพิ่มมาอีก2หนวด ที่มันเอาไว้ใช้เอาอาหารเข้าปากที่เหมือนจะงอย และหนวดอื่นจะเต็มไปด้วยสิ่งที่เหมือนจุกถ้วยสุญญากาศที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม ไม่มีอะไรสามารถหลุดรอดเงื้อมือมันไปได้ หากมันจับอะไรแล้วล่ะก็ ปลาหมึกเอาหนวดรัดรอบลำเรือของคุณ ด้วยฟันมากมายในแขนแต่ละแขน มันจึงกัดดาดฟ้าเรือแตกออกเป็นเสี่ยง หนวดยาว2อันอาจจะคว้าคุณไว้ตอนคุณวิ่งหนีเสียสติ เจ้าปลาหมึกนี่อาจจะเหวี่ยงเรือไปมาจากฝั่งไปอีกฝั่ง จนกระทั่งชิ้นส่วนหนึ่งของเรือตกลงในทะเล คุณสู้สุดแรงเกิดให้หลุดออกจากหนวดแล้วก็ร่วงลงมา แขน8แขนของมันบีบแน่นขึ้นอีก คุณได้ยินเสียงลำเรือแตกออกเป็นเสี่ยง ปลาหมึกตัวใหญ่ก็จริง แต่มันไม่สามารถทำให้วัตถุขนาดใหญ่ทำจากเหล็กจมน้ำได้ บางทีมันอาจจะไม่ได้ทำให้เรือใหญ่ที่หายไปจากเบอร์มิวดาจมลงไป คุณเห็นว่าปลาหมึกว่ายห่างออกไปในน้ำลึก รอบนี้คุณโชคดี แต่คุณไม่สามารถรับมือปลาหมึกยักษ์2ตัวได้แน่ ปลาหมึกยักษ์นั้นถือกำเนิด และมีการพิสูจน์ว่ามีจริงเมื่อกว่า 150 ปีก่อน แต่คนยังไม่รู้เรื่องมันมากนัก ความจริงก็คือมันคือหนึ่งในสัตว์ที่หาตัวจับยากที่สุดในโลก มันว่ายน้ำเร็ว ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ใต้ทะเล ลึกลงไป 396 ถึง 914 เมตร และการจะลงไปความลึกขนาดนั้นได้ คนจะต้องใช้เรือดำน้ำที่แข็งแกร่งและอุปกรณ์ใหญ่ยักษ์ ซึ่งสร้างเสียงรบกวนอย่างมาก และปลาหมึกก็จะสังเกตได้แต่เนิ่นๆ แล้วก็ว่ายหนีไปก่อน นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้อะไรเลยเรื่องพฤติกรรม ชีวิตการเข้าสังคม นิสัย หรือระยะทางที่มันว่ายในตอนกลางวัน และที่สำคัญก็คือ เรายังไม่รู้เลยว่าในน้ำมีพวกมันกี่ตัว คนเราสำรวจมหาสมุทรไปได้แค่ 5% เท่านั้น ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าจะมีปลาหมึกยักษ์ว่ายน้ำอยู่ใต้ทะเลลึกเป็นล้านตัว ลองนึกภาพถึงหนวดหลายร้อยหนวดที่พยายามจะยืดเข้ามายึดบรรดาเรือที่ล่องอยู่ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาสิ เมื่อสมัยหลายศตวรรษก่อน มันสามารถจมกองทัพเรือได้ทั้งฝูง เพราะว่าเรือนั้นทำมาจากไม้แล้วก็เบากว่าสมัยนี้มาก ปลาหมึกจะเอาหนวดที่แข็งแรงรัดดาดฟ้าเรือทำให้ลำเรือเป็นรูด้วยจะงอยปากที่แหลมคมของมัน และรูที่เหมือนฟันลักษณะเหมือนถ้วยดูดสุญญากาศจะทำให้ใบเรือและลำเรือแตกละเอียดได้ แล้วเรือก็จะจมในไม่กี่นาที ผู้รอดชีวิตที่มาถึงฝั่งก็จะเล่าเรื่องราวของสัตว์ประหลาดยักษ์ให้ทุกคนฟัง และนี่ก็คือที่มาของตำนานคราเคน แต่โชคดีที่คนสมัยนี้มีโซน่าและอุปกรณ์เอาไว้ตรวจจับพื้นที่ท้องทะเล คุณติดเครื่องเพื่อแล่นเข้าฝั่งและสังเกตเห็นว่ามีหนวดปลาหมึกราวๆ30 เส้นกำลังเหยียดยืดจากน้ำมาหาคุณ ปลาหมึกยักษ์3ตัวเบียดลำเรือจากทุกทิศทางและดึงเรือ ดูเหมือนจะไม่มีทางหนีแล้ว คุณมองไปที่น้ำแล้วก็เห็นว่ามีดวงตาสีดำจ้องตรงมายังคุณ จังหวะเนี้ยคุณรู้ทางแก้แล้ว ปลาหมึกมันใช้ชีวิตทั้งชีวิตในความมืดและกลัวแสง โชคดีนะที่คุณมีพลุส่งสัญญาณ คุณก็เลยใช้เลย มันจะได้กลัวแล้วก็หนีไป แต่มันกลับมุดลงไปในน้ำ แต่ว่าลงไปได้ไม่นาน คุณก็เลยปล่อยพลุส่งสัญญาณเพิ่มลงในน้ำ แล้วก็แหกปากร้องด้วยความกลัว แสงสีแดงส่องสว่างผืนน้ำที่มืดมิด แล้วคุณก็ได้เห็นหนวดที่ขยับไปมาเป็นร้อยๆหนวด พวกมันหลีกหนีจากแสงไฟไปยังระยะที่ปลอดภัย คุณก็จ้ำอ้าวเต็มที่เพื่อพาเรือไปเข้าฝั่ง และปล่อยพลุสัญญาณไฟที่เหลือทั้งหมดลงน้ำ คุณไม่ปล่อยให้ปลาหมึกได้โอกาสเข้าใกล้คุณเลย แล้วในที่สุดคุณก็มาถึงแผ่นดินและมั่นใจว่าจะไม่มีวันกลับมาสถานที่แห่งนี้อีก ข่าวร้ายก็คือสัตว์พวกนี้ไม่ได้ว่ายน้ำอยู่แค่บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มีคนเจอปลาหมึกยักษ์ในมหาสมุทรไปทั่วโลกเลย ใช่ มันเป็นไปได้ว่าปลาหมึกยักษ์อาจจะเป็นสาเหตุหลักที่เรือหายไป แต่นั่นไม่ได้ทำให้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นที่ที่แปลกกว่าที่อื่น เรือเล็กและเรือขนสินค้าหายไปทั่วมหาสมุทรแอตแลนติกอยู่แล้ว สามเหลี่ยมนี้ไม่ได้อยู่ในรายการติด10อันดับของสถานที่แบบนั้นด้วยซ้ำ ดังนั้นบริเวณนี้ก็คือเส้นทางเดินเรือที่นิยมเส้นหนึ่งในแอตแลนติก และเมื่อเรือล่องมากขึ้นในเส้นทางหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะหายไปมากกว่าได้ นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่า เหตุผลของการหายสาบสูญไปก็คือ พายุและเฮอริเคนที่รุนแรง เบอร์มิวดานั้นอยู่ในบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ซึ่งจะเปลี่ยนทิศทางพายุฝนฟ้าคะนองให้ไปทางสามเหลี่ยม คลื่นจะสูงถึงขนาดที่ทำให้เรือล่มได้ พายุและสายฟ้าแลบก็ทำให้เครื่องบินไม่ทำงาน สนามแม่เหล็กโลกก็อ่อนกำลังลงที่บริเวณสามเหลี่ยม สนามแม่เหล็กทำหน้าที่เหมือนโล่ ซึ่งจะขับไล่อนุภาคของดวงอาทิตย์ไป แต่ที่นี่รังสีจากดวงอาทิตย์จะผ่านชั้นบรรยากาศชั้นบนๆ และอาจกระทบการทำงานของระบบไฟฟ้าได้ และยังมีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้นเป็นศูนย์กลางของความผิดปกติของแม่เหล็ก แต่นักวิทยาศาสตร์หลายคนก็ได้ตรวจสอบแผนที่ของแม่เหล็กอยู่หลายหนของบริเวณนี้ แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด